โรงเรียนโนนกลางวิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสิบ หมู่ สิบสอง ตำบลโนนกลาง อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี มีเนื้อที่ทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด ไร่ สามงาน เจ็ดสิบสอง ตารางวา ตั้งขึ้นโดยความเห็นชอบของสภาตำบลโนนกลาง และอำเภอพิบูลมังสาหาร เพื่อสร้างโอกาสให้นักเรียนในชนบทได้ศึกษาในโรงเรียนใกล้บ้าน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอมราภารศรีผู้อำนวยการโรงเรียนโนนกลางวิทยาคม องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ขอนำเรียนสภาพของโรงเรียนโนนกลางวิทยาคมนะคะ ในด้านโอกาสโรงเรียนโนนกลางวิทยาคมนะคะ ชุมชนให้การสนับสนุนและมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาในการจัดกิจกรรมและร่วมประชุมปรึกษาหารือ นอกจากนี้โรงเรียน ยังอยู่ใกล้แหล่งชุมชนและก็แหล่งเรียนรู้ต่างๆเช่นเขื่อนสิรินธร โรงสูบน้ำไฟฟ้าอานิคมลำโดมน้อยแล้วก็แหล่งเรียนรู้อื่นๆซึ่งเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน
กว่า ยี่สิบ ปีที่โรงเรียนได้เปิดสอนในระดับมัธยมศึกษา จากชื่อโรงเรียนอ่างศิลาสาขาโนนกลาง สังกัดกรมสามัญศึกษา เป็นโรงเรียนโนนกลางวิทยาคม สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีในปัจจุบัน ด้วยความมุ่งมั่นที่จะพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพตามความต้องการของท้องถิ่นและประเทศชาติ โรงเรียนโนนกลางวิทยาคมจึงเชื่อมพลังชุมชนร่วมพัฒนา และยังให้ความสำคัญกับการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ตลอดจนการส่งเสริมและปลูกฝังจริยธรรมอันดีงามแก่นักเรียน
ครับโดยโรงเรียนก็เน้นการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดย ยึดถือตามหลักสูตรแกนกลาง แล้วก็หลักสูตร สถานศึกษาโรงเรียนโนนกลางวิทยาคม ก็จัดรูปแบบการเรียน เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญรูปแบบหลากหลายครับให้นักเรียนได้ เรียนอย่างมีความสุขให้เรียนนักเรียนได้เป็น คนเก่งคนดี และก็อยู่ในสังคม อย่างมีความสุข
การเรียนการสอนในโรงเรียนโนนกลางวิทยาคม นอกจากนักเรียนจะได้รับความเอาใจใส่จากครูเป็นอย่างดีแล้ว โรงเรียนยังมีสิ่งสนับสนุนการเรียนการสอนที่หลากหลายและทันสมัย เพื่อให้สอดคล้องกับธรรมชาติของแต่ละบุคคล เป็นแหล่งเรียนรู้ยุคใหม่ ส่งผลให้นักเรียนมีการพัฒนาบุคลิกภาพที่ดี ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และมีส่วนร่วมในกิจกรรม อาทิ ดนตรี กีฬา ศิลปะ และมีสวัสดิการสำหรับนักเรียนในสิ่งที่จำเป็น
ในอาชีพครูก็เริ่มต้นที่นี่นะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นต้นมานะคะ เห็นการเปลี่ยนแปลงของโรงเรียนนะคะ จาก จากที่โรงเรียนเริ่มมีตึกหลังใหญ่หลังนี้นะคะ หลังเดียว แล้วก็ที่เหลือเป็นเล็กๆ แล้วก็เริ่มพัฒนามาเรื่อยๆนะคะ บุคลากรที่อยู่ที่นี่นะคะ หลายท่านก็ประสบความสำเร็จนะคะ ได้รับได้เป็นผู้บริหารนะคะ นักเรียนนะคะ ที่เรียนที่นี่ก็ มีผลสัมฤทธิ์ ทางการเรียนดีนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ เป็นข้าราชการนะคะ ตำรวจมีฐานะมั่นคงนะคะ แล้วก็โรงเรียนที่นี่นะคะ สอนให้ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นด้านคุณธรรมจริยธรรมนะคะ เด็กก็น่ารักนะคะ ไม่ว่าจะมาประเมินครั้งไหนๆนะคะ คนที่มาประเมินคณะกรรมการที่มาประเมิน ก็บอกว่านักเรียนที่นี่มีคุณธรรมจริยธรรม ระดับดีมากเลยนะคะ
โรงเรียนโนนกลางวิทยาคม มุ่งมั่นในการพัฒนาการเรียนการสอนที่เน้นให้นักเรียนได้คิดวิเคราะห์ สร้างความรู้ด้วยตนเอง ตามศักยภาพและความถนัด ให้ลงมือปฏิบัติจริง มีการส่งเสริมการเรียนรู้จากประสบการณ์ตรง ทั้งจากการสังเกต สำรวจ ค้นคว้า ทดลอง และแก้ปัญหาด้วยตนเอง
โรงเรียนโนนกลางวิทยาคมนี้ถึงจะเป็นโรงเรียนเล็กๆของเรานะครับ แต่ก็มีประสิทธิภาพสูงเท่ากับโรงเรียนใหญ่ๆ ที่จะสามารถพัฒนาเด็กของเราให้มีประสิทธิภาพเท่ากับโรงเรียนใหญ่ๆได้เหมือนกันครับ และเป็นโรงเรียนที่อบอุ่น คุณครูทุกคนให้ความสนใจกับนักเรียนทุกคนครับ
ดิฉันสอบติดคณะรัฐศาสตร์ค่ะ สาขาการปกครองท้องถิ่นค่ะ ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะคะ เป็นคณะที่ใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ ชอบการปกครองค่ะ และก็ขอขอบคุณอาจารย์ทางโรงเรียนโนนกลางวิทยาคม ที่ สนับสนุนให้ดิฉันก้าวไปถึงฝันได้ค่ะ
ครับกิจกรรมดนตรีเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมในเรื่องของ ทักษะ และก็การใช้สมาธิในการการเรียนการสอนดนตรีช่วยให้นักเรียนนั้น เกิดความ ตั้งใจแล้วก็มีความ ชอบในส่วนของเด็กเองแล้วก็ทำให้เด็กนั้นมีสมาธิในการเรียนเพิ่มขึ้น
ในส่วนกระบวนการจัดการเรียนรู้ของโรงเรียนนะครับ ก็จะเน้นกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลายบูรณาการนะครับ เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกทดลองปฏิบัติจริงนะครับ แล้วก็สืบค้นจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ก็จะมีกิจกรรมการทดลองที่อยู่ในเนื้อหา แล้วก็กิจกรรมการเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ที่โรงเรียนได้ จัด เพิ่มเติมเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ได้หลากหลายยิ่งขึ้น
นอกจากการเรียนการสอนในด้านวิชาการแล้ว โรงเรียนได้นำแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ในการจัดประสบการณ์ และการพัฒนาการเรียนของผู้เรียน ตามวิสัยทัศน์ที่ว่า นักเรียนเป็นคนดี มีศักยภาพสู่อาเซียน สร้างงานตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง สร้างครูสู่มาตรฐานวิชาชีพ ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาตลอดชีวิต ร่วมรักษาทรัพยากรธรรมชาติและภูมิปัญญาท้องถิ่น
จากวิสัยทัศน์ของโรงเรียนนะคะก็จะเห็นว่า โรงเรียนโนนกลางนะคะเป็นโรงเรียนที่ได้รับการชื่นชมยินดีจากชุมชนสังคมนะคะนักเรียนเป็นคนดี มีศักยภาพในการเรียน คุณครูมีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอนนะคะได้รับการส่งเสริมให้ มีวิทยาฐานะนะคะตามความรู้ความสามารถในด้านคุณภาพการจัดการศึกษานะคะ ก็จะพบว่าในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โรงเรียนได้ประสบความสำเร็จในการจัดการศึกษาเป็นอย่างดี จะเห็นได้จากนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก นะสามารถสอบเข้าศึกษาต่อระดับสถาบันอุดมศึกษา ได้แก่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี และสถาบันการศึกษาอื่นๆนะเป็นจำนวนมาก
ผมได้สอบติดคณะวิศวกรรมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ ครับ ซึ่งคุณครูที่โรงเรียนนะครับ ได้สอนได้ติวได้อบรมต่างๆนะครับ ให้ผมได้สอบติดในคณะวิศวกรรมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ ผมมาเรียนในโรงเรียนโนนกลางวิทยาคมแห่งนี้นะครับ ผมก็ได้ไปแข่งโครงงานคณิตศาสตร์ ในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ครับ ในตอนนั้นผมก็ได้ในระดับเหรียญเงินมาครับ
จากปีที่ผ่านมาก็พาเด็กนักเรียนไปแข่งร่วมแข่ง การขับร้องประสานเสียงที่ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีก็ได้อันดับรองชนะเลิศ กลับมาแล้วก็พานักเรียนไป ขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งแล้วก็ได้รางวัลชนะเลิศ ครับกลับมาในในปีที่ผ่านมาครับ
กีฬาได้รับรางวัล ชนะเลิศเปตองนะคะประเภททีมและประเภทเดี่ยวระดับจังหวัดนะคะแล้วก็เป็นตัวแทนไปแข่งระดับภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ
โรงเรียนโนนกลางวิทยาคมในวันนี้ ภายใต้การบริหารงานของผู้บริหารสถานศึกษา ที่มีวิสัยทัศน์และความเป็นผู้นำ มีความรู้ ความสามารถในงานวิชาการ และการบริหารจัดการ ครู และบุคลากรอื่น ๆ ที่มีความรู้ความเข้าใจในหลักสูตรและทักษะประสบการณ์ที่เชี่ยวชาญ มีการแสวงหาความรู้ และเทคนิควิธีการใหม่ ๆ มุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน รับผิดชอบในหน้าที่ ตลอดจนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน เพื่อพัฒนาลูกหลานในท้องถิ่น ให้มีความรอบรู้ มีจิตสำนึก และมีความรับผิดชอบต่อสังคม อันจะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาท้องถิ่น ภูมิภาค และประเทศชาติสืบไป